เป็นเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเอาจริงๆจะเป็นหลักวันนะคะน่าจะ
หลักวันก็ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพียงแค่ชื่อคลินิกแล้วมันก็ขึ้นในระเบียบ
ใช่
โอ้
เพิ่มเติมนิดเดียวทางผู้กำกับทำหนังสือไปที่เอเย่นที่เป็นบริษัทเอเย่นนะครับว่า
แล้วค่ะ
ครับ
คลินิกนี้ชื่อนี้คนนี้ผู้ต้องหา6คนนี้5คนนี้เคยซื้อสินค้าจากคุณไหม
โอ
มันก็คีย์เข้าไปอ๋อก็มันรู้ในขายให้ใคร
้ ครับครับ
ซื้อมาเท่านี้ขายหมอหยกเท่านี้ขายผมเท่านี้ขายแป้งเท่านี้
ค่ะ
มันรู้อยู่แล้วว่ามีลูกค้าชื่ออะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
ฮะ
นะครับ
ผู้กำกับยังคงอยู่ในสายอยู่ค่ะ
โอ้
ท่านผู้กำกับคะ วันที่ 13 ธันวาคม 2564 ค่ะ
ครับและทีนี้คือว่าวันที่ 17 ธันวาคม 64 เนี่ยมีการออกข่าวแถลงเรื่อง ไม่พบตัวยาและก็สิ่งผิดกฎหมายในคลินิก
ค่ะ
กรณีของผู้ร้องเรื่องอยากให้อย.ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่ฉีดให้ ต้องแนะนำว่าผู้เสียหายต้องมียี่ห้อตัวยาที่ใช้จริงในวันดังกล่าวมาให้ทางอย.ตรวจสอบ ซึ่งอย.สามารถตรวจสอบให้ได้แต่นี้เราก็ถามผู้ร้องคนอื่น ก็เขาเอามาให้เป็นถาดนะฮะ
ค่ะ
ท่านอย.เขาให้มาเป็นถาดครับนี่คำเตือนจากอย.สิทธิ์ของผู้บริโภคก่อนเข้าใช้บริการคลินิกต่างๆเช่น ขอถ่ายรูปผลิตภัณฑ์ไว้ หากว่าทางคลินิกไม่ให้ถ่าย ต้องตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่ให้ถ่ายหากว่าผลิตภัณฑ์นั้นถูกต้อง ผู้บริโภคมีสิทธิ์ไม่ใช้บริการได้
ถูกครับ
แพทย์ในคลินิกต้องแนะนำผลิตภัณฑ์ก่อนทำหัตถการทุกครั้งนะคะ
ครับ
ผู้บริโภคต้องตรวจสอบผลิตภัณฑ์นั้นๆก่อนเสมอ แจ้งเบาะแสค้นหาคำตอบบริโภคปลอดภัยจากสายด่วนอย. 1556 ได้เลย นี่คือคำแนะนำจากอย.
โอ้โหจะสวยจะหล่ออย่างทุกวันนี้ไม่ง่าย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้คนที่พยายามต่อสู้เพื่อผู้ร้องหลายๆคนฮะต้องไปที่ท่านรองผู้การอนุสรณ์หน่อย
ครับ
ท่านรองผู้การฮะพอเผยข้อมูลได้ไหมฮะว่าณตอนนี้เนี่ยแนวทางการต่อสู้ให้กับผู้ร้องต่างๆวางไว้แบบไหนบ้างฮะ
ผมได้มารับเรื่อง ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมาหลังจากที่น้องๆได้ ผ่านการ ทำศัลยกรรมแล้วประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
ครับพอได้ทราบก็เข้ามาตรวจสอบข้อมูลใช้ความรู้ความสามารถที่เราเคยเป็นพนักงานสอบสวนนะครับ
ครับ
ก็ ประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสน.ห้วยขวางครับ
อืม
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็เริ่มทำสำนวนกันจริงจังจนกระทั่งได้ข้อมูลเพิ่มเติมจนสามารถบางส่วนที่ฟ้องไปแล้วได้บางส่วนนะครับก็คือเราได้ทำร่วมกัน ได้พิจารณาร่วมกันได้ส่งหลักฐานประสานข้อมูลกันครับส่วนที่เหลือเนี่ยเรายังรอหลักฐานเพิ่มเติมจากที่
อืม
ผู้เสียหายได้เล่าให้ฟังไว้
ค่ะ
อืม
ถ้าเราได้หลักฐานเพิ่มเติมจากชุดนี้มาเนี่ยเราจะ ได้หลักฐานที่ครบ สามารถที่จะยืนยันความผิดได้ค่อนข้างชัดเจนมากเพราะมันจะเป็นเอกสารซึ่ง ดิ้นไม่ได้
ฮะฮะ
ครับมันจะชัดเจนมากครับที่เราติดตามอยู่รอชุดนี้มาเราก็จะ ชี้ฟันธงได้เลยว่า ไปไม่รอดนะครับถ้าหลักฐานตัวนี้มาถึงมือ
ครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอย.ตามที่ท่านอัยการมีข้อแลกเปลี่ยนตรงนี้นะ
เป็นข้อมูลเกี่ยวกับสถานประกอบกิจการ
อ๋อตอนนี้ที่ท่านตั้งข้อสังเกตไว้คือสถานประกอบกิจการนี้เป็นยังไงฮะได้รับอนุญาตไหมครับ
อ๋อ
มันมีข้อมูลที่เราเห็นเนี่ย แต่เราเพียงขอหลักฐานที่ชัดเจน
เออ
เป็นหลักฐานที่ได้ประโยชน์กับฝ่ายผู้เสียหายของเรา
โอ
ค่ะถือว่ายังอยู่ในสำนวนบางสิ่งยังไม่สามารถเปิดเผยได้คราว
้ อืม
ใช่ครับ
นี้กลับมาที่อัยการณรงค์สักนิดนึงสำหรับเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายๆคนไม่ได้รวมถึงเคสนี้อย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงหลายๆเคสแบบนี้ค่ะท่านอัยการคะระยะเวลามันผ่านล่วงเลยมานานบางคนเสียหายทางใบหน้า
ครับ
รับงานเหมือนเดิมไม่ได้ทำงานแบบเดิมไม่ได้เรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้เพิ่มเติมได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับก็กำลังจะขอเวลาพูดถึงทางแพ่งนิดอยู่เหมือนกันในด้านคดีอาญาที่สำนวนส่งอัยการแล้วนะครับหากพนักงานอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่ามีความผิดนะครับถ้าเกิดก็ผิดก็จะมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับถ้าเกิดไม่พอก็จะสั่งสอบสวนเพิ่มเติมถ้าไม่ผิดก็จะสั่งไม่ฟ้องนั่นคืออำนาจของ
ค่ะ
อืม
พนักงานอัยการตามกฎหมายอาญานะครับ
ค่ะ
วิอาญาเพราะฉะนั้นในกรณีที่อัยการมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับพนักงานอัยการก็จะแจ้งสิทธิผู้เสียหายเหล่านี้ครับว่าบัดนี้อัยการได้ฟ้องคดีให้ท่านแล้วนะครับจึงขอให้ท่านเนี่ยหากท่านประสงค์จะเรียกค่าสินไหมทดแทนขอให้ท่านไปพบพนักงานอัยการโดยมีชื่อนะครับตามที่หนังสือแจ้งไปนะครับนั่นคืองานคุ้มครองสิทธิ์ของอัยการนะครับคดีอาญาเขาก็
ค่ะ
อืม
แจ้งไปหากท่านทั้งหลายได้สำนวนได้หนังสือฉบับนี้มาเนี่ยนะครับท่านก็ไปพบอัยการ
ครับ
พบอัยการก็แจ้งความประสงค์ว่าจะขอเรียกค่าสินไหมทดแทนนะครับในระหว่างนี้พอน้องก็บอกว่าไม่คุยแล้วเพราะเขาไม่มาติดต่อเราเลยเราก็กำหนดค่าสินไหมทดแทนเข้าไปถ้ามีพี่ท่านรองผู้การที่ท่านเป็นทนายปัจจุบันนี้
ฮะ อืม
ค่ะ
ท่านสามารถแต่งทนายเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมด้วยก็ได้
อืม
แล้วก็ยื่นคำร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนเข้าไปในคดี
ครับ
นะครับในส่วนคนที่หายแล้วเนี่ยก็เรียกค่าสินไหมทดแทนยอดเดียวเพราะนี่มีจำนวนที่แน่นอนส่วนน้องผู้ชายที่นี่ปัจจุบันหน้าก็ยังไม่หายปกติ
เออ อ๋อ เออ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยต้องไปรักษาที่ไหนอย่างไรนะครับเขาสามารถเรียกได้2แบบแบบที่1ก็คือเรียกจำนวนเท่านี้แน่นอนเลยแล้วก็รวมถึงหนี้ในอนาคตไปด้วยสมมติว่าเรารู้ว่ารักษาตัวหนึ่ง500,000เราต้องรักษากับโรงพยาบาลอื่นอีกสัก500,000เราก็กำหนดไปเลย1 ล้านบาทนะครับแต่ถ้าเรามองว่าไม่เป็นไรเราเรียกตามความเป็นจริง500,000แต่ในอีกส่วนที่เหลือเราขอสงวนสิทธิ์คำพิพากษาไว้สัก2
อืม
ปีนะครับในคดีศาลก็จะสงวนสิทธิ์คำพิพากษาให้ว่าในกรณีที่อนาคตยังไม่แน่ชัดว่าจะรักษาหายเมื่อไหร่
ครับ
ลูกเจ้าหนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่สงวนขอให้ศาลเนี่ยสงวนสิทธิ์เรียกคำพิพากษาในอนาคตไว้แต่อย่างน้อยไม่เกิน2 ปีได้แค่นั้นเอง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเราขอศาลอีก2 ปีต่อมาหรือปีต่อมาเรามองว่าเอ้ยเราต้องไปรักษาที่อื่นเพิ่มมาอีกนะจากที่เราขอ 500,000 ปรากฏว่าไปรักษากับหมอหยกก็ได้สมมติเนาะหมอหยกรักษาให้แล้วหายหมอหยกคิดไป
ค่ะ
500,000 เพราะฉะนั้นเราก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้เพิ่มอีก 500,000 อย่างเงี้ยครับ
โอ้ทำได้
ทำได้ครับในคดีแพ่งใน 444ในคดีละเมิดนะครับ
แต่ว่าเป็นเวลา 2ปี ฮะ ครับ
แล้วก็เรื่องนี้ถ้าคลินิกก็ต้องเสียดอกเบี้ยนะเพราะว่ามันละเมิดเขาตั้งแต่วันที่ทำเขาเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็เรียกดอกเบี้ยกรณีทำให้เกิดความละเมิดได้
ครับแล้วอย่างกรณีของหมอหยกนะฮะคือถูกแอบอ้างชื่อแล้วก็เป็นหมอปลอมไปทำใครถ้าเกิดเขาแหมถึงชีวิตขึ้นมาเป็นยังไงฮะ
นะครับ ครับเหมือนกัน ครับคืออันนี้หมอหยกมีเรียกค่าเสียหายได้อยู่แล้วเสียหายชื่อเสียงนะครับเสียหายต่อชื่อเสียงแล้วก็เกียรติคุณทางธรรมหาได้ของท่านนะครับท่านก็กำหนดค่าสินไหมทดแทนทราบว่าท่านเรียกไปพอสมควรเหมือนกันเมื่อกี้นะ
อ๋อ ครับ อืม โอ้
ค่ะ คุณหมอหยกตอนนี้
หมอหยกพอบอกได้ไหมฮะ
ค่ะทางคดีเรียกไปเท่าไหร่
บอกได้ไหมว่าเท่าไหร่เพราะกูคนที่บ้านรู้อ่ะ
<laughs> บอกได้ไหมหมอหยกฮะ
เอาเป็นว่าจริงๆมันเป็นค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริงทั้งหมดค่ะจริงๆมันค่าเสียหายที่เกิดจากตอนที่เราไปที่อเมริกาค่ะก็คือพวกค่าเรียนค่าเดินทางทั้งหมดที่ต้องเดินทางกลับมา
ครับ อืม
แล้วก็รวมถึงค่าเสียโอกาสที่เมื่อโดนแอบอ้างตัวทำให้ตอนที่เรากลับมาแล้วเราสมัครงานนะคะ
โอ้ ครับ
คือคลินิกก็ปฏิเสธ
โอ้
หลายหลายที่เพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถพิสูจน์ตัวตนได้ว่าเราอ่ะคือคนที่อยู่ในข่าวหรือว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมอย่างเงี้ยค่ะ
นั้นเดี๋ยวต้องเอาลิงก์นี้ไปให้ที่สมัครงานดูนะฮะ <laughs> ว่าคนเนี่ยเขาแอบอ้างนี่คือหมอหยกตัวจริง
ครับ
แต่ว่าหมอหยกก็มีคลินิกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็มีผู้ใจดีรับไป
ทำงานแล้ว
ให้ทำงานแล้วค่ะ
โอ้
ก็
ค่ะถ้าคุณหมอคะในฐานะที่เป็นแพทย์เลยละกันเตือนหน่อยสำหรับใครที่กำลังจะไปทำศัลยกรรมที่คลินิกอยากจะตรวจสอบชื่อแพทย์มีวิธีช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ
ตอนนี้ทางแพทยสภาค่ะเขาทำเว็บไซต์ขึ้นมาซึ่งมันเข้าถึงง่ายมากค่ะก็เป็นเว็บไซต์ของแพทยสภามันจะอยู่ในหน้าแรกเลยค่ะว่า ตรวจสอบรายชื่อแพทย์ถ้าเราก็เอาชื่อจริงกับชื่อกับนามสกุลนะคะไปกรอกแล้วก็กดคำว่าค้นหาเราก็จะสามารถเห็นได้ค่ะว่าแพทย์ที่เราตามหาเนี่ยที่เราค้นหาเนี่ยเขาเป็นจบแพทย์จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านไหน คำว่าจบจริงหรือเปล่าถ้ามีชื่อในนั้นคือหมายถึงสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านในประเทศไทยนะคะหมายถึงไม่ได้รวมถึงแพทย์ที่จบต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้คือต้องสอบผ่านแพทยสภาของประเทศไทยก่อน
ค่ะ
ครับคุณเอสบายใจขึ้นไหมฮะตอนนี้กำลังรุมช่วยกันหาทางออกให้อยู่
สบายใจส่วนหนึ่งค่ะก็อันเนี้ยก็อยากจะสอบถามเบื้องต้นได้ไหมคะ
แม่เวลาจะหมดจริงฮะอีกประมาณสัก30วิฮะเดี๋ยวไว้นอกรอบเราคงไม่ได้นำเสนอเพียงแค่ครั้งเดียว
โอเค ได้ค่ะ ค่ะ
ตามอย่างต่อเนื่องเชิญไว้ก่อนนะหมอหยกฮะเชิญไว้ด้วยฮะท่านรองผู้การด้วยฮะรวมถึงผู้ร้องคนอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
นะวันนี้ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณนะฮะผู้ร้องหมอหยกนะครับคุณบีคุณซีท่านรองผู้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
การแล้วก็ขอบคุณท่านอัยการขอบคุณท่านผู้กำกับด้วยนะฮะเดี๋ยวในช่วงเวลา 15:15 น.ครับเราเอาเรื่องนี้ไปคุยด้วยในรายการสถานีประชาชนยกกำลัง3รวมถึงภัยออนไลน์ในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งหมดและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ